คาดนาเสร็จแล้วตอนนี้ มาพอทันเลย พ่อใหญ่แพทย์เราคาดนาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราออกมาแต่ดึกๆ ออกมาตั้งแต่ตี 4 <laughs> กะว่าสินำออกมาเบิ่งเราคาดนาบัดติ หอดพอท่านจ่อยแล้วอ้ายเราเฮ็ดแล้วแล้ว เฮ็ดเสร็จก่อน สวัสดีค่ะ หนูหินอินบ้านนอกค่ะ เช้านี่ก็ออกมาหน้าตะเช้าจ้า ตั้งใจว่า สิออกมาซองเมืองอ้ายแล้วขาดหน้าเนาะสิออกมาซองเมืองพญาแพทย์แล้วขาดนา มาบ่ทัน <laughs> มาหอดแล้วเฮ็ดเสร็จแล้วจ้า เราฝ่าออกมาตั้งแต่เด็กมาตั้งแต่ตี 4มาขาดเราย่านมันมีแดดเนาะ เราก็เลยฝ่าออกมาขาดคิดว่ามันสิแล้วท่านเฮ็ดกับเขาวกับน้ำแล้วท่านสิมาว่าสิมาเบิ่งเล่าซั่นเด้ อันนี้ว่านเขาแล้วแล้วเด้นี่จ้า อ้ายแล้วเอารถไถเดินตามมาไถ ไว้ วังสองสามมือวังหันนี่ละบัดนี้ดินมันแกนไถบ่เข้า ดินมันแกนไถบ่เข้าเนาะลุงเราก็เลยมาปั้นให้แล้วเอารถไถใหญ่มาปั้นให้ บัดนี้มันเป็นก้อนโคโลเคเล พ่อใหญ่แพทย์เราก็เลยเอารถไถหน่อยเราไถเดินตาม คุณอาจารย์ เห็นบ่ ระวังล้อ ทำบอกจกซับก่อนขี่ไถมูมันก็แตก แล้วก็เลยเอารถไถเดินตามมาคาดอีกรอบนึงให้มันดินมันแตกมาจ้ะ ฝนก็งดไปช่วงนึงแล้วล่ะ ถือโอกาสว่านเขาผายเขาไปในตัวเนาะค่ะ เมื่อวานนี่ไอ้แล้วก็มาใส่ตุ่มกุ้งไว้ได้พี่น้องมาดักกุ้งไว้มาใส่กลางคืนบัดนี้รอบนี้แก้มือ ให้นี่ก็แล้วแล้ว พูนฝากทางพูนเข้าเจ้าอยู่ไกลพุ่นจ้ะเดี๋ยวไปเห็นเข้าเจ้ากำลังพ่นเขาอยู่ เขาเจ้าใส่เครื่องพ่น พ่นเสร็จแล้วเพิ่นก็เอารถไถเดินตามปั้น มาแก่มือนำ เที่ยวก้อนนั่นมาใส่กุ้งมาดักกุ้งฝอยมาดักกลางเว้น กลับไปได้ถ้วยอ้อยเนาะหนึ่งซ้ำนี่ รอบนี้เอาไหม ปกติเคยมาใส่แต่กลางคืนเนาะจ้ะใส่3 ตุ่ม4 ตุ่ม กลับไปได้ ซ้ำใหญ่หนึ่งเลยล่ะ เที่ยวก่อนว่าใส่กลางเว้นกลับไปได้ถ้วยหน่อยหนึ่ง มื้อนี้ก็เลยแก้มือใหม่ลองเบิ่ง ว่ามันสิติดบ่ ว่างหัน ตอนขาเขามาสวนทางกันกับหลานเขย น่านลูกเขยพี่สาว มันก็ว่าดักกุ้งของมันให้กันถามว่าได้บ่ว่าไม่ได้เลยว่าสัน ไอ้ก๊อตอะพี่พ่อ มันว่ามันใส่เหยื่อที่เขาแถมมาน้ำมันไปซื้อดางมาไหมเห็นไหม เขาแถมมันก็เลยเอานั้นมาลองดู ไม่ได้เลยว่าสันว่า ก็เลยว่ามันอาจจะเป็นน้ำเหยื่อหรือเปล่าเดี๋ยวขอไปดูของฉันก่อนก็เลยวางสิไม่แน่ใจว่าจะได้ไหม เนี่ยน้องใหม่จ้ะ มือนั่นมาเบิงมัน เงาซ้ำ เห็นปะ เงาซ้ำขาขืบกลัวๆเนี่ยนี่แหละ เอ้าพ่อไอ้หน่อนึงมันไม่โผล่เลยเหรอ นอกห่างๆกันมันมาโผล่เลยบ่ ยังอยู่ซ้ำเก่าอยู่ ก็ได้ออกมาหน้ากะช่วงเช้านี่แหละจ้าพี่น้องมันกลางเว้นมันออกมาบ่ได้เนาะจ้ามันค่าย้ายเนาะ หากเป็นวันธรรมดาแม่ก็ไปเฮ็ดงานนะก็บ่ได้ค่อยได้ออกมาเบิ่งหน้าเบิ่งไห้เพราะปานใด ก็อาศัยออกมาช่วงเช้าๆนี่ล่ะยายเราบ่ทันได้ตื่น เพราะว่าขันยายเราตื่นแล้วคือต้องอยู่นำเรา ต้องอยู่ใกล้ชิดเราเพราะว่าทางบ่ได้เราจะต้องแบบจมขี้จมเหี่ยวไหมค่ะ เราซอยเหลือตัวเองบ่ได้ทั้งหมดเขาก็ต้องป้อน น้ำชาอิหยังเสื้อผ้าก็ต้องเฮ็ดให้อาบให้ใส่ให้ ก็เลยต้องได้อยู่นำเล่า จันทร์ถึงศุกร์นี่แม่ไปเฮ็ดงาน พี่สาวเพิ่นก็เป็นคนดูแลเนาะบัดนี้เสาร์อาทิตย์เจ้าของหยุดก็เลยเปลี่ยนกันเพราะว่าก็ให้เพิ่นพักนำ แม่ก็ได้เบิ่งได้แง่ง ยายเล่าตั้งแต่ยามกลางเว้นนี่แหละเอ้ยยามวันเสาร์วันอาทิตย์นี่แหละ กลางคืนก็นอนเป็นหมู่ เดือนหน้าพี่น้องได้ย้ายจากขอนแก่นจากโคราชมาอยู่ขอนแก่นมาประจำที่ขอนแก่นแล้วก็ สิบ่ยากปานนี้ปานใดกลางคืนแม่ก็จะได้นอนเป็นหมู่เล่าซุมื้อ เพราะว่าที่ผ่านมาคือแม่อยู่โคราชเนาะจันทร์ถึงศุกร์พี่สาวเราก็เป็นคนไปนอนแทน คันมื้อใด ว่าเราไปเขาเว้นจังซี่ก็ให้พี่สาวอีกคนนึงเปลี่ยนไปนอนกับสลับสับเปลี่ยนกันไป บัดนี้คันแม่ย้ายมาอยู่บ้านแล้วก็ สิง่ายขึ้นกลางคืนก็บ่ต้องยากแล้วไปย่างไปเบิ่งพ่อใหญ่แพทย์ที่นั่น หมั่งโพ้นน้ำ ก็สิสะดวกสบายขึ้นก็นี่จักหน่อยอยู่ ซ้ำได้โอกาสย้ายบ่ทันตื่น ก็เลยออกมาหน้าถึงแดดบ่ทันได้ฮ้อนพี่น้องกำลังดี อากาศกำลังดี บักลากับทำมุนเล่นอยู่เพียงหน้าถ่ายเล่นรถไถเนาะ หน่อยของเพิ่นน่ะมากหลาย แม่หยัง
ฮ้อนไฟตัวโอ้
ยายแสงตัวนั้นไปไหนมาไปซื้อน้ำมันติ อู้นซาเล้งแลนอยู่ถนนพุ่น กับข้าวของยายแม่ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ไข่พะโล้ ทำไว้เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปนี่ยายตื่นกัน
เนี่ยยังไงก็เลย
ไปจ้าพี่น้องเขาพยายามตุ่มกุ้ง ให้บ่ใช่ไปเล่าคนอยู่หั่นล่ะพูด ทวนทวนอยู่บ่ มั่งพ้น น้อง ทำอะไรครับ เอานั่งเล่นของเล่นเหรอ นั่งรออยู่นั่นนะ ไปจ้ะ อึ๊บ เพิ่งพี่น้อง อันนี้หน้าอา เราหุดไว้ได้ อาทิตย์หนึงแล้วล่ะเพิ่นทำว่าในบ้านเนาะ เพิ่นสิว่านหลาหลาหมู่แน่อยู่ดอก หน้าอาเนี่ย น้ำมันหล่นออกมาจากสางมันก็ซึมมาหน้าเพิ่น ประชุ่มชื่น ไปจ้า พยายามกุ้งกัน ถังอยู่ตรงไหนล่ะลูก ไหนถัง โอ้ใกล้ตายโอ้นี่ถัง อึ๊บ ไป เอ้า พี่น้อง ว้าย พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ได้หอดปลาจ้า <laughs> กุ้งบ่ได้แต่ว่าได้ปลาพี่น้องเบิ่งดูล่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งกัน เบิ่งจ้า ได้ปลานิ่นหน่อยมา3 ตัวพี่น้อง <laughs> ได้ปลานิ่นน้อย3 ตัว เบิ่งจ้าเบิ่ง ปลานิลหน่อยพ่อได้ทอดอยู่เด้อล่ะพี่น้อง เว้าเรื่องปลาเนาะ ปลาอยู่สางแม่นี่หลายเด้ เพราะว่าทั้งไปเอาอยู่ไปตักเอาอยู่สางพี่สาวมาปล่อยทั้งพญาแพทย์เราไปซื้อมาปล่อยทั้งปลานิลปลาตะเพียน บาดนี้ปีกายนี่พี่น้องคนมาลักปลาหอดบ่ยั่ง จากที่เคยแบบว่า อ้าวคือบ่ลงอ่ะ จากที่เคยแบบว่า คนมาจังสี่เอาห้ำ ในแค่ได้ยินเสียงคนมาป่ามันก็มาแล้วจ้ะพี่น้องเพราะว่าคนมันเคยกินน้ำคนเนาะ บาดนี้เอาห้ำมาวานมาหยังมิดซีดีหอดบ่มีอีหยัง มิดซีรีเลยเพราะว่า เขามาลักไปกินหมดทั้งเทียน ทีมมัน เอาไปเบิ่งหมดพี่น้อง ทีมไว้ให้เฮาเบิ่งต่างไหนต่างหากว่า ลักป่าเฮาไป เป็นตาหน่ายค่ะคุณ โอเค หนึ่งตุ่ม ในปลาสามตัว เก็บ อันนี้เอาสั้นไปนี่ก่อน นี่จ้ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งปลาบ่ใหญ่ดอกกะพ่อได้ทอดอยู่ นี่จ้ะ ตุ่มแรกแหกมัน กุ้งบ่ได้ได้ปลาพี่น้องเอ้ย ไปเฮาไปตุ่มที่สองบัดนี้ ไปจ้ะ อันที่สองจะเป็นจังใด อ่ะนี่อันที่สอง เจอแล้ว เบิ่งพี่น้องจ้ะแม่ดึงขึ้นมาให้เบิ่ง อึบ เป็นไดอันนี้ ก็บ่ค่อยมีสงสัยกุ้งสิหมดแล้วล่ะพี่น้องเหลืออยู่น้อยเดียวนึง ไม่ค่อยจะมี ย่านเที่ยวนี่สิเป็นคือเที่ยว มาใส่กลางเว้นอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ตุ่มที่สาม ว่างมองว่างตุ่มก็ว่างมองเก้ามองเคยว่างนั่นนะพี่น้อง จ้ะเดี๋ยวแม่หามองว่างก่อน ดึงเลย มาว่างก็ได้ดึงเลย อันนี้เป็นไหนคือบ่ อันนี้ก็บ่ปันไดอีกค่ะพี่น้อง บ่ปันไดจ้ะ จ้ะ เทกุ้งก่อน ตุ่มแรก ตุ่มสอง ตุ่มสาม เดี๋ยว ดึงแล้วไอ้นั่นน่ะก็ดึงแล้วอ๋อนั่นไงนั่นไง เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้องไป พ่อดึงขึ้นมา ไอ้ที่เป็นเหมือนโฮมน่ะพ่อได้ปลามา3 ตัว
ปลานี่ นี่บอกผมนี่
กุ้งบ่ค่อยติดว่ะ
ถึงไหน
สิบ่ ก็ได้ซ้ำมือนั่นล่ะ
ฮะ
ได้ซ้ำมือนั่นล่ะ
กุ้ง
ได้ซ้ำมือเขามาใส่กลางเว้นนั่นล่ะ มันสิหมดแล้วบ่หึ ขนาดเขาบ่ค่อยได้มากินมาใส่เด้นี่บ่ได้มาใส่ตั้งโดนแล้วนี่
นี่บ่เห็น
แต่ว่าปลาว่ามันสิเริ่มมีอีกเลยทีเฒ่าเพราะว่าคนมันเศร้ามาหลักแล้ว มันงดเด้เพราะว่าเฮาอยู่หน้า เพราะว่าหนานี้เป็นหนาหน้าคนออกมาหน้าเนาะมันก็สิบ่กล้ามาลักเพราะปานใด
หลายกุ้งนั่นเนาะ
ครับ
อยากไปตลาดซื้อของแนทเนาะ
อยากขี่เครื่องบินแม่หนูขับเป็นว่าซั่นครับ
เลือดปลานิ่นเหรอ
ปลานิ่น
ตายเลยนี่ บ่ตาย
คันมาซีดเบสสิมีบ่ฮะ
ขายอยู่หั่น บ่ได้กินดอก
<laughs> ไอ้ตาใส่ดังกับบ่ได้เนาะ ป้าพอแล้วเข้าบ้านหาแต่ยายตื่นแล้ว หน้ายายบาดนี่แล้วท่านเห็นมาวานเขาท่านเห็นมาหุดตัวนี่ไหม
เอาไป
หน้าฝากกันนี่จ้ะ ท่านเห็นมาวาน หน้าแปลงนั่นเขาเจ้าเฮ็ดเขาหยอดได้พี่น้อง เมื่อนั้นเห็นเขาเจ้ามาขาดแล้วเพิ่นก็เอารถเคียงหยอดมาหยอด บัดยามมันเกิดเป็นแถวงามงาม เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งยามมันเขาเพิ่นเกิดจ้ะเห็นเพิ่นเฮ็ดปีกายสันดอกว่า ปีกายเพิ่นเฮ็ดเนี่ยยามเขาเพิ่นเกิดเป็นแถวดีดี เพิ่นมีรถหยอดเนาะเพิ่นเป็นกลุ่มเกษตรบ้านเพิ่นบ้านโตน่ะมันบ่มีดอก ไป เข้าบ้านตะบัดเนี่ย
หนอ
ครับ
มาที่หนูแม่ดีดาบ
โอ้ยนมในตลาดค่อยไปตอนเย็นเดี๋ยวแม่พาไปลูกตอนนี้ต้องกลับไปหายายก่อนครับ พ่อขับมอเตอร์ไซค์ไปนะ ยินบ่ แม่ขี่ซาเล้งไป ผลงานมื้อนี้จ้าพี่น้อง ได้ปลามา3 ตัว กับกุ้งอีก เอาเจาะน้อยหนึ่ง สรุปแล้วน่าจะเป็นที่กุ้งมันน่าจะเมิดมั้งค่ะพี่น้อง <coughs> เพราะว่าใส่กลางคืนก็ได้น้อยหนึ่งใส่กลางเว้นก็ได้น้อยหนึ่งแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะ หลายกว่ามือใส่กลางเว้นมือนั้นเนี่ยอยู่จักหน่อย ไป ไปลูกเข้าบ้านหายายอันนี้สิพากันเข้าบ้านนะจ๊ะพี่น้อง กุ้งกระยามแล้วเฝ้ากลับไปหายายเนาะค่ะเพราะว่า <laughs> สวยแล้วปลานี่เราน่าจะตื่นแล้วล่ะ ขันว่าท่านในตื่นก็สิได้ไป เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อีกจักนิดจักหน่อย เพราะว่ายายเราตื่นสายไปจ้าพี่น้องก่อนจากกันไปเนาะค่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเฮาโนหินอินมานอกในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ พี่พีชสวัสดีครับก่อนลูก
ดีครับ
พ่อครับ
ครับ
ไปไปเดี๋ยวแม่ไปก่อนเด้อ พ่อตามไปนะ
นอนใจกับพ่อ
ผลงานไปอยากใส่กุ้งมื้อนี้จ้า ได้กุ้งมา ได้ ปนหน่อยหนึงอยู่ แล้วก็เกินกาดก็คือใดนี่ ปลา <coughs> ปลานิ่น3 ตัว ไว้ถ้าเอียบทอดให้บักลากิน โอเค